สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเรานะคะ คลิปนี้เราจะมา Random เช่นเคยนะคะ มาดูกันว่า ข้อความจากใครคนนั้น ที่อยากจะบอกคุณนะคะ ในวันนี้มีอะไรบ้าง ข้อความจากใครคนนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูลัคนาราศีนะคะ เขาหรือคุณ แล้วก็ วันเกิดก็ได้นะคะ ที่เกี่ยวข้องกับคุณหรือเขานะ มีลัคนาราศีอะไรบ้างนะคะ ขอ4ใบ ก็จะมีสิงห์ธนู เมถุนตุลกรกฎมีน แล้วก็มังกรกับกันนะคะ มีคนเกิดวันอังคาร วันอาทิตย์นะคะ วันศุกร์ พฤหัสนะคะ แล้วก็ตัวอักษรย่อต่างๆนะคะ เป็นชื่อหรือนามสกุลของคุณหรือเขาก็ได้นะ ขอดูคำใบ้จากไพ่หน่อยละกัน ว่า เป็นยังไงบ้าง คำใบ้จากไพ่นะคะ เป็นในลักษณะที่ เจอกันผ่านเครื่องมือสื่อสารโลกออนไลน์ได้นะคะ มีการรอคอย มีเรื่องของระยะห่างระยะทาง เกิดขึ้น แล้วก็ เหมือนมีใครบางคนในความสัมพันธ์นี้รู้สึกดีกับความสัมพันธ์นี้มากๆนะคะ จนรู้สึกแบบอยากดูแลอยากทนุถนอมนะคะ รู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มีคุณค่ามากๆนะคะ เป็นพลังงานฝั่งเขาหรือคุณก็ได้นะ เรามาดูกันเลยว่า ข้อความที่เขาอยากจะส่งถึงคุณในวันนี้นะคะ มีอะไรบ้าง คลิปแรนดอมนะคะ ก็อาจจะตรงกับเราแค่บางช่วงบางตอนก็ได้นะ หรืออาจจะตรงทั้งหมดนะคะ ขอดู ก็แล้วแต่บางคนไปเนาะเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณบ้างนะคะในวันนี้ เขาส่องคุณอยู่นะ <laughs> ประมาณนี้นะ เขาสนใจคุณ คนคนนี้อาจจะเด็กกว่าคุณก็ได้นะคะ เหมือนอยากเข้าหาคุณนะคะ อยากเข้าหา อยากที่จะไปต่อในความรักครั้งนี้นะคะ เขาอยากจะทำทุกอย่างให้มันดูชัดเจนนะคะ เขาอยากหยุดหัวใจของเขาไว้ที่คุณนะคะ ขึ้นไพ่4ดาบนะ พลังงานของการที่แบบ ไม่สามารถที่จะไปไหนได้นะคะ อยากจะหยุดหัวใจเอาไว้ที่คุณแล้ว เป็นชาวต่างชาติได้นะ ขึ้นไพ่ The Emperor นะคะ พลังงานของเจ้าของธุรกิจคนที่มีอำนาจในการสั่งการ เขาอยากดูแลคุณน่ะ เนี่ยเขาอยากให้คุณเชื่อมั่นในความรักของเขา เขาอยากที่จะดูแลคุณทนุถนอมหัวใจคุณนะคะ เดี๋ยวขอเปิดให้ครบก่อนนะ ข้อความจากเขา โอ้โห เขารู้สึกแบบว่า ความรักครั้งนี้ดึงดูดเขามากๆนะคะ คุณและเขาเนี่ยเหมือนกับ เขามีแรงปรารถนาคุณอะประมาณนั้นเลย จริงจัง โอ้ยขึ้นไพ่5ถ้วยอะ อาจจะเป็นในลักษณะที่ เขาคงรู้สึกผิดกับคุณด้วยนะ พลังงานไพ่5ถ้วยนะคะ ถ้าเกิดคุณมีประเด็นอะไรกันไปเนี่ย นกรู้สึกว่าเขาอยากขอโทษคุณนะ เขาอยากที่จะถนอมหัวใจของคุณมากกว่านี้ เขาอยากได้รับโอกาสจากคุณอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ เขาจะทำให้มันดีกว่าเดิม เขายังไม่สามารถที่จะไปไหนได้นะคะ เพราะว่าหัวใจของเขาน่ะอยู่กับคุณ เขายังให้ความสำคัญกับคุณเสมอ คุณยังสำคัญกับเขาเสมอนะคะ เหมือนเขาสอดส่องดูชีวิตของคุณอยู่เสมอๆ คนคนนี้ ตัดคุณไม่ได้อะขึ้นไพ่เดวิลอะเนี่ย ถ้าเกิดมีการ เงียบนิ่งกันไปแล้วเนี่ย เขาตัดใจจากคุณไม่ได้นะคะ เขาอยากขอโทษคุณ เป็นครูบาอาจารย์ก็ได้นะคะ คนคนนี้ เดี๋ยวขอขยายไพ่5ถ้วยหน่อย เขา อยากจะบอกอะไรคุณบ้างคะ ข้อความในวันนี้ คุณคือความสุขของเขานะคะ คุณคือความสุขของเขา5ถ้วยกับ7ถ้วยอ่ะเป็น2ถ้วยอ่ะเขารักคุณนะคะ คุณเนี่ยแหละนะคะ ที่เข้ามาทำให้หัวใจของเขาเนี่ย เป็นสีชมพู ในกรณีที่คุณไม่ได้มีประเด็นอะไรกันไป นกรู้สึกว่าคนคนนี้ ความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณอ่ะเป็นแรงปรารถนาที่มันร้อนแรงมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาอาจจะเคยเสียใจผิดหวังกับความรักมาก็จริง แต่คุณนะคะเป็นคนที่เข้ามาทำให้หัวใจของเขาอะ กลับมามีความสุขนะคะ กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะ เนี่ยเขารักคุณแล้วก็พร้อมที่จะดูแลคุณถนอมหัวใจคุณอย่างแน่นอน คนคนนี้ เขาอยากให้คุณเชื่อมั่นในความรักของเขานะคะ เขารักคุณอย่างมั่นคง แล้วเขาพร้อมที่จะทำทุกอย่างให้มันชัดเจนนะ นี่คือสิ่งที่นกรู้สึกได้ แล้วถ้าเกิดคุณเป็นคนเก่าหรือมีประเด็นกันไปเนี่ยนะ เขาอยากจะให้ความรักระหว่างเราเนี่ย มันกลับมานะคะ กลับมาเป็นความรักที่สดใสอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ มาดูซิข้อความจากเขาถึงคุณยังไงอีกคะ โอ้ย The Lover เขาอยากแต่งงานกับคุณแล้วแหละนะ คนคนนี้ เขารู้สึกว่าคุณคือเนื้อคู่ของเขานะคะ คุณเป็นคนที่เขาอยากจะแต่งงานด้วย สองดาบนะคะ พลังงานไพ่สองดาบ The Star นะคะ การเยียวยา คนคนนี้ยังไม่ยอมแพ้ ยังไม่ยอมแพ้กับความรักครั้งนี้แน่นอนนะคะ คุณอาจจะมีความคิดบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่มันอาจจะไม่ตรงกันนะ แต่เขาก็รักคุณ เขาก็ไม่ยอมที่จะปล่อยความสัมพันธ์นี้ไป เขายังมีความหวัง เขายังมีความหวังว่าเขาจะรักษาความรักครั้งนี้ไว้ได้นะคะ เหมือนอยากกลับมาง้อคุณนะคะสำหรับคนที่มีประเด็นกันไป มีความรู้สึกชัดเจนในจิตใจของเขาแล้วนะว่าเขารักคุณ คุณสำคัญต่อใจเขามากๆ เขายังอยากที่จะ ดูแลความรักครั้งนี้ เพื่อที่จะให้ความรักครั้งนี้ไปต่อได้ The Magician นะคะ พลังงานของคนเก่งนะคะ คนมีความสามารถเก่งรอบด้านนะคะ คนคนนี้ เป็นไพ่หมอดูก็ได้นะ เนี่ย ตัวเขาเองอะ ถ้าเกิดคุณมีประเด็นกันไปอะ เขาอาจจะเงียบไปนิ่งไปจากคุณอะแต่ช่วงเวลาที่เขาเงียบไปจากคุณนะคะ เขาอยากจะบอกคุณว่าความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณอะมันยิ่งชัดเจนขึ้นทุกวันนะคะ เขายิ่งรู้ว่าเขารักคุณขนาดไหน เขาไม่สามารถที่จะ สูญเสียคุณไปได้นะคะ แล้วเขาเนี่ยอยากจะกลับเข้ามาง้อคุณ อยากจะทำทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เพื่อให้คุณและเขาไปต่อได้ในความรักครั้งนี้ บางคนก็เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้ง่ายนะคะ พลังงานไพ่เจ็ดไม้ใบเนี้ย เนี่ยอาจจะมีอุปสรรคนะคะ มีความยากลำบากที่ยังขวางกั้นความรักครั้งนี้อยู่ เขากำลัง ตั้งใจจะทำอะไรบางอย่างนะ เหมือนผู้ชายคนนี้กำลังออกเดินทางมานะคะ กำลังเอาเรือออกมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนคนนี้เขาจะทำอะไรบางอย่าง ก็คือการกลับเข้ามาหรือการติดต่อสื่อสารหาคุณนะคะ เขาอยากที่จะปรับเปลี่ยนตัวเองนะคะ เปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่าง เพื่อให้ความสัมพันธ์นี้มันไปต่อได้แล้วมันก็ดีอะไรอย่างเงี้ยนะคุณอาจจะเกี่ยวข้องกับ ชาวต่างชาตินะคะคนที่มีเสน่ห์คนที่ดูดีโปรไฟล์ดีได้นะคะ เขาเชื่อว่าคุณเป็นรักแท้เป็นเนื้อคู่ของเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยเขากำลังจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะนี่คือสิ่งที่นกรู้สึกได้ เขาตั้งใจแล้วว่ายังไงเขาก็จะไม่ยอมแพ้กับความรักครั้งนี้นะคะเขาอยากเดินหน้าต่อเห็นไหมคะขอแค่มีคุณเนี่ยอยู่เคียงข้างเขาจับมือเขาไม่ปล่อยมือเขาไปไหนเขาก็พร้อมนะคะ พร้อมที่จะไปต่อเช่นกันนะ สำหรับความรักที่ดีอยู่แล้วเนี่ยนกรู้สึกว่าคนคนนี้เขารู้สึกว่าคุณคือคนที่เขาตามหามาตลอดนะคะแล้วก็เขาอยากมาง้อคุณด้วย คุณกับเขาแน่นอนค่ะน่าจะไม่ได้ปล่อยมือกัน อย่างแน่นอนนะมันเป็นความรักที่ อาจจะเป็นคู่รักทางด้านจิตวิญญาณก็ได้เข้าใจกันอย่างลึกซึ้งนะคะคนคนนี้เขาจะเดินทาง มาเจอคุณ เพื่อพิสูจน์รักแท้ที่เขามีให้กับคุณด้วยนะคะคุณจะได้เห็นว่าเนี่ยเขาพร้อมที่จะลงทุนลงแรงในความรักครั้งนี้จริงๆเขาพร้อมที่จะดูแลคุณไม่ว่าคุณจะแบบ โสดตัวคนเดียวหรือว่าโสดแบบมีลูกติดอะไรก็ตามนะคะอาจจะเป็นสถานะของพ่อม่ายแม่ม่ายได้นะคะในบางท่านบางคนเขาก็จะรักบุตรของคุณด้วยนะคนคนนี้เป็นนักเดินทางหรือเป็นคนในเครื่องแบบได้นะคะ คนที่มีความแตกต่างจากคุณนะนกรู้สึกว่า เขาคิดว่าคุณเป็นคนที่ใช่สำหรับเขาแล้วแหละแล้วเขากำลังจะ มามอบความรักให้กับคุณนะคะหรือพิสูจน์ความรักของเขานั่นเองนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันอีกนะว่า แล้วคนที่มีประเด็นกันไปล่ะยังไงอีก เขารู้สึกอย่างไรกับคุณอีกคะ โอ้ยอยากตั้งใจแล้วนะอยากจะตั้งใจอยากจะจริงจังในความรักครั้งนี้ หนึ่งถ้วย เขาได้รู้แล้วนะคะว่าความรักที่คุณมอบให้กับเขาอะมันเป็นความรักที่บริสุทธิ์เป็นความรักที่แบบ มันมากมายเหลือเกินนะคะแล้วก็เป็นความห่วงใยเป็นความจริงใจที่คุณมอบให้กับเขาเขาก็อยากที่จะจริงจังในความรักครั้งนี้แล้วแหละนะคะอยากสานต่อนะ ขอดูไพ่สามดาบหน่อย Judgment นะเนี่ยคนที่มีประเด็นกันไปอ่ะเหมือนเขาอยาก ได้รับโอกาสจากคุณอีกครั้งหนึ่งขอให้คุณเปิดใจนะคะ อาจจะมีการทำอะไรกันลับหลังได้นะคะหรือว่าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนคนนี้ส่องคุณน่าดูนะ ส่องแล้วก็อาจจะคาดหวังในความรักครั้งนี้ ว่าคุณจะติดต่อมาหาเขาไหม คุณยังอยากที่จะไปต่อในความรักครั้งนี้ไหม แต่ท้ายที่สุดอ่ะ คุณอาจจะเงียบนิ่งใส่เขาอะไรประมาณนี้นะ ทีเนี้ยเขาจะเป็นฝ่ายที่จะเข้าหาคุณอย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่าชีวิตเขาอะที่ไม่มีคุณอะ เขารู้แล้วว่ามันน่าเบื่อขนาดไหน ดูไพ่ห้าเหรียญใบนี้ น่าเบื่อนะคะ ดูแบบชีวิตไม่มีความสุขอะ เพราะฉะนั้นก็เหมือนกับเนี่ยเขาจะกลับมาตามคุณกลับเข้าไปในชีวิตของเขา หรือเขาจะกลับมาตามหาหัวใจของเขาที่คุณนั่นเองนะคะเนี่ยคุณและเขาน่าจะมีความแตกต่างกันนะคะ ต่างกันด้วยวัยเชื้อชาติศาสนาวัฒนธรรมประเพณีก็ได้นะคะ ต่างกันในเรื่องของภาษาได้ด้วยนะ คนคนนี้เขายังไม่ลดละความพยายามแต่อย่างใดนะคะ ที่จะเข้าหาคุณที่จะมีคุณอยู่ในชีวิตของเขานะ เพราะฉะนั้นนกรู้สึกว่าข้อความในวันนี้ เขาเหมือนเขาอยากมาบอกว่าเขาทุกข์ใจแค่ไหนที่ไม่มีคุณ เขารู้สึกอย่างไรที่ไม่มีคุณนะคะ เขาจะติดต่อคุณมาเร็วๆนี้ อาจจะเป็นช่วงที่คุณก็ไม่ได้คาดหวังการติดต่อจากเขาแล้วก็ได้นะคะ แต่นกรู้สึกว่าเขาจะติดต่อมา 10ถ้วยเขาอยากเจอคุณนะคะ เขาอาจจะนิ่งไปนานแล้วเนาะ แล้วก็ถึงเวลาแล้วนะที่เขาจะต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อความรักครั้งนี้ เขาก็ติดอยู่กับคุณนะคะ เขาอยากบอกว่าเขาติดอยู่กับคุณ เขายังไม่สามารถที่จะไปมองใครใหม่ได้เลยนะคะ อยู่แต่บ้านหรือว่าอยู่กับสัตว์เลี้ยงของเขาอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยเขาติดอยู่กับคุณ เขาโหยหาความรักความรู้สึกดีๆที่คุณเคยมอบให้กับเขา ซึ่งวันนี้มันอาจจะไม่มีแล้วอะไรประมาณนี้นะ The Wheel of Fortune แน่นอนแหละนะ เขาอยากที่จะวนเวียนกลับเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ แล้วก็ เขาอยากทำให้ความรักครั้งนี้นะคะ เป็นความรักที่ดูสมบูรณ์นะคะ แล้วก็ทำให้คุณมีความสุขนั่นเองนะ พลังงานของเขาประมาณนี้นะในวันนี้ ทีนี้เรามาดูข้อความจากเขานะคะ เพิ่มเติมที่เขาอยากจะบอกคุณหน่อยว่ามีอะไรบ้าง ข้อความจากเขาถึงคุณในวันนี้นะคะ ฉันเสียใจจริงๆกับสิ่งที่เกิดขึ้น อยากได้รับโอกาส อยากกลับมาในชีวิตเธอ อยากปรับปรุง อยากแก้ไข ฉันเบื่ออีโก้ตัวเองที่ทำให้ฉันเสียเธอไป มันก็เป็นไปได้นะคะ ที่ว่าก่อนหน้านี้ทำไมอยู่ๆถึงหยุดคุยกันไปนะคะ ไม่พูดไม่คุยเงียบนิ่งเนี่ย อาจจะเกิดจาก อีโก้ของเขาหรือบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่นั่นแหละก็คือหลักๆคงเป็นอีโก้ของเขานะคะ ที่ทำให้เขาไม่ติดต่อเรามาก่อนหน้านี้ เธอทำให้ฉันรู้ว่าฉันบกพร่องตรงไหนนะคะ ฉันผิดเองที่ทำให้ความรักครั้งนี้มันพังลง เหมือนเขารู้สึกผิดไปแล้วนะคะ อยากได้รับโอกาส ฉันกำลังมีปัญหาหลายๆอย่างที่ต้องจัดการนะคะ ไม่แน่นะบางคนน่ะ ที่ก่อนหน้านี้ความสัมพันธ์มันหยุดชะงักไป อาจจะเกิดจากเขามีปัญหาส่วนตัวก็ได้นะ ตอนนี้เป็นเวลาที่ดีที่สุดที่เราจะปรับความเข้าใจกัน จะได้ปรับความเข้าใจแล้วนะคะ อยากเป็นครอบครัวกับเธอตลอดไป ไม่อยากดื้อกับเธออีก ใจดีกับฉันหน่อยนะ เป็นข้อความที่ดู อยากจะได้รับความเห็นใจมากๆเลยนะ โอเคค่ะ วันนี้ก็จบไปแล้วนะคะ สำหรับข้อความจากเขาถึงคุณในวันนี้นะ นกหวังว่าเพื่อนๆจะมีความสุขนะคะ แล้วก็สมหวังในความรักกันทุกคนเลยนะคะ ขอบคุณสำหรับการเข้ามารับชมรับฟังค่ะ